ไอ้พวกนี้ต้องฝึกนะสักพักหนึ่งอะถึงจะคล่องนะครับต้องใช้เวลาค่อยๆแล้วไม่ต้องรีบนะครับขอให้แบบจะทำอะไรก็ตั้งสติก่อนก่อนสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับคิดว่าหลายๆคนได้แล้วนะมีมีใครไม่ได้บ้างบอกมีใครอยากจะถามไหมครับ ห้องห้องบัตรสองร้อยเป็นไงบ้างไม่รู้ครับห้องบัตรสองร้อย
ห้องห้องนี้เก่งครับ
แล้วฮะ วายเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเอามาประกวดกันแล้วอย่างนั้น
ห้องนี้เก่งครับถามว่าถามอะไรได้ไหมได้ครับทุกอย่าง
โอเคครับ
ไม่เคยมีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกถามไป
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปต่อเลยนะครับขออนุญาตไปต่อเลย ก็ อ่าอีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดการหน้าจอเนี่ย Blender มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เราสามารถที่จะ ใช้ปุ่ม Control ได้ด้วยนะ Control กับเมาส์ปุ่มกลางเป็นการซูมเข้าไปนะครับคล้ายๆกับ scroll คือบาง บางคนเป็นเมาส์รุ่นเก่าไม่มีลูกกลิ้งเงี้ยใช้ Control แล้วกดเมาส์ปุ่มกลางค้างไว้แล้วลากได้นะครับมันก็จะเป็น zoom in zoom out เหมือนกัน นะ อันนี้มันก็จะดูเนียนกว่าเพราะมันไม่มี step ในการ ในการกดหรืออะไรพวกนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่คนใช้โน้ตบุ๊กจะไม่ชอบ เรื่องของ numpad นะครับตัวตัวเลขแป้นพิมพ์ตัวเลขนะครับข้างขวาของเรานะครับใช้ control มุมมองได้ด้วย ไอ้พวก ตัวเลขทั้งหมดนะครับอยู่ที่ข้างขวา numpad นะครับเราสามารถเดี๋ยวดูก่อนนะครับเราสามารถที่จะใช้ มุมมองได้ดังนี้นะครับคือเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดจะเป็น top view นะครับสมสมมุติเราหมุนไปเรื่อยเปื่อยเงี้ยเอาแล้วจะไปด้านบนได้ไงกดเจ็ดครับ อ่า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดครับ <laughs> ไม่ใช่กดเจ็ดอย่างเดียว กดเจ็ดเฉยๆนะครับมันจะไปด้านบน ถ้าน้องซื้อมีโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ยจะเศร้ามากเพราะมันไม่มี ไม่มีปุ่มนี้ กดดูนะครับกดหนึ่ง หนึ่งจะเป็น front view นะครับ front view หนึ่งนะครับเป็น front ใครกลัวลืมจดไปด้วยนะครับอันนี้ นะหนึ่งเป็น front view และสามเป็น right view นะครับมุมมองด้านขวา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันจะจะเกิดมุมมองอะไรอย่างนี้ขึ้น แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ตรงตรงส่วนแถวแนวนอนกับแถวแนวตั้งอย่างเช่นหก สี่หรือแปดกับสองเนี่ยนะครับน้องน้องดูตรงคีย์บอร์ดนิดนึงนะครับสี่กับหกนะครับแล้วก็แปดกับสองเนี่ยจะเป็นการยกกล้องไปตามแนวแนวตั้งและแนวนอนนะครับสมมุติว่าเลขแปดกับสองเนี่ยก็จะเป็นการยกกล้องขึ้นนะครับแปดนะแปดยกกล้องขึ้นแบบนี้ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะหมุนแบบนี้แปดผมกดแปดค้างไว้นะครับถ้ากดสองก็จะหมุนไปฝั่งตรงข้ามคือเราไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์ก็ได้ถ้าเรามี numpad ให้สี่ หกอย่างเงี้ยก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งได้บางคนหมุนกันสนุกเลยเป็นแบบว่ารถมอไซค์เหาะตีลังกาเลยมอไซค์ไต่ถังอะไรเงี้ยแค่นี้ก็มีความสุขแล้วได้หมุนเล่นแล้วทำอะไรได้บ้างทำกล่องได้แล้วตอนนี้เก่งนะง่ายโปรแกรมเปิดปุ๊บมีกล่องขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็เลขห้านะครับห้าคือที่อยู่ตรงกลางห้าจะเป็น ไอ โซ กับ Perspective Isometric ก็จะไม่มีความลึกนะครับก็แค่มันจะเท่ากันไปหมดแต่ข้อมูลยังดูเป็นสามมิติอยู่รูปเป็นสามมิติแต่ถ้าเป็น Perspective ปุ๊บมันจะดูมีใกล้ไกลด้วยของที่ไกลจะดูเล็กลงสังเกตจากตารางกริดได้นะครับลองกดห้าดูนะครับจะเห็นความแตกต่างนะครับห้ามันจะมี ไอ โซ กับ Perspective นะน้องจะเห็นว่าตารางมันจะดูเล็กลงด้วยนะครับถ้าเรากดห้าพอได้นะครับเรื่องการ control ควบคุมแบบ basic มันจะเริ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับช่วงแรกจะดูโอ้ยขำๆแบบนี้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวหลังๆจะเริ่มอะไรไม่รู้ละเอาละต่อไปก่อนก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำงาน Blender เนี่ยเราต้องเซตอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมอยากให้เซตให้เหมือนผมเลยนะครับเพื่อเพื่อให้พวกเราเวลาคุยกันจะได้เหมือนกันแล้วก็บางบาง feature ที่มันน่าสนใจอะไรเงี้ยจะเดี๋ยวจะเปิดขึ้นมาให้ดูเลยครับปกติแล้วขออนุญาตนะครับปิด Blender ไปก่อนให้น้องปิด Blender ไปก่อนนะครับแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ freeze Blender ตอนสตาร์ทไว้ คือเราจะเซตค่า default ให้กับโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ ขั้นเริ่มต้นนะนะ คือไอ้สอง panel ที่เราเห็นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีสามนะครับ เพราะว่าสังเกตจาก header header มีสามอันนะครับ ให้น้องแอบดึงข้างบนลงมานะครับ ให้ย้ายเมาส์ลงไปอย่างนี้ ดึงข้างบนลงมานะครับ ทุกคนเลยนะครับ เอาเมาส์ไปอยู่ตรงขอบนะครับ แล้วดึงลงมา จะเห็นว่ามันมีเครื่องมือแอบอยู่ไอ้หน้าต่างนี้เรียกว่าหน้าต่างของพวก preference อะไรพวกนี้ เป็นไอคอนของ preference คือ panel หนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเขาแอบยัดไว้ข้างบนให้เรานะครับ สิ่งที่เราต้องเซตเนี่ย ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงอยู่ในในตัวแถบที่ชื่อว่า view control นะครับ มันมีหลายแถบนะตรงนี้ มี front มี theme มีอะไรพวกนี้ ให้อยู่ที่ view control ก่อนตอนนี้ อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อันแรกที่เราจะเปิดก็คืออันนี้ครับ view name ถ้าเราไม่เปิด view name เราก็จะไม่รู้ครับว่าเราอยู่ที่มุมมองอะไร เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาก่อนนี่เราจะเห็นนะครับ ว่ามันมี view name ขึ้นมานะ เปิดตรงนี้นะครับ view name กดเลย แล้วก็ต่อไปนะครับ ให้ไปเปิดอันนี้ครับ นี่ middle middle mouse buttons นะครับ ให้ใช้ pan pan ปกติเรากดเมาส์ปุ่มกลางมันจะเป็นการหมุน rotate view นะครับ หมุนหมุนมุมมองใช่ไหมครับ แต่ว่าให้ให้สลับกันให้เป็น pan แทน คือกดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเลื่อนจอแทนนะครับ กดตรงนี้ นะ แล้วก็ไอ้ตรง rotate เนี่ยปกติ Blender มันจะเซตเป็น trackball นะครับ ซึ่ง trackball หมุนยากมาก ขอให้น้องเปลี่ยนเป็น turntable จะมีความสุขกับชีวิตมากกว่านะครับ เปลี่ยนเป็น turntable นะครับโปรดสังเกตที่กระพริบนะครับ ชอบมากอันนี้ กิ้งกิ้ง เอาล่ะ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เราเซตแค่นี้ ตอนไปลงที่บ้านขอให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ด้วย เราจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวจดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวทวนให้ฟังนะครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเราบอกนะครับ อันนี้ view name เนาะ กดปุ่ม view name เพื่อแสดงชื่อมุมมองนะครับ view name แล้วก็ กด turntable นะครับ เปลี่ยนจาก trackball เป็น turntable เพื่อให้ตอนหมุนเนี่ยมันหมุนได้ง่ายกว่า เพราะว่า trackball มันจะหมุนแบบ หมุนไปตามแกน ซึ่งอิสระมากเกินนะครับ เป็น turntable มันจะหมุนแค่สองแกน จะหมุนง่ายกว่า แล้วก็ middle mouse button ให้เลือกเป็น pan view นะครับ แล้วก็กลับจับมันยัดขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ เมื่อน้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดบอก Blender ให้เซฟค่าที่เราเซตไปตะเกีย ไว้นะครับ เป็นค่าเริ่มต้นในอนาคต ให้กด Ctrl U Ctrl นะครับ ค้างไว้ก่อนกด U มันจะมี pop up ขึ้นมาหนึ่งอันเนี่ย ให้ถามว่า เราต้องการจะเซฟ เป็น default ไหม นะครับ เลื่อนขึ้นไปก่อนนะครับ เลื่อนไอตัว ตัวข้างบนไปก่อน แล้วกด Ctrl U แล้วก็คลิก Confirm เลือกเลือกเมนูนี้นะครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะเซฟไว้ ในอนาคต